สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาชม Weihnachtsmarkt นะคะ ตรงนี้ก็คือตัวเอลฟ์นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวเอลฟ์ที่ตัวสูงใหญ่มากนะคะ ตัวจริงเขาก็ตัวสูงใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆก็อันนี้หุ่นจำลองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ให้ข้อมูลมานะคะนี่ค่ะ ตัวใหญ่ซึ่งจะมีอยู่ในแถบยุโรปนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ เขาตัวสูงใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากๆค่ะ สวยงามด้วยนะคะ เหมือนคล้ายๆตัวกวางบ้านเรา แต่ว่าเขาจะตัวสูงประมาณ2 เมตรครึ่งประมาณนั้น มาถึงร้านขนมแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาตกแต่งได้น่ารักนะคะเพื่อนๆนี่ร้านขนมนะคะ มันเดินทอดนะคะ อบกรอบนะคะเพื่อนๆ